ใบสวยละอ้อมื้อนี้สามกองได้ปลาในตัวใหญ่ใหญ่สามกองจะมาเฮ็ดจุ่มปลากินกับครอบครัว มีไผที่มักเมนูนี้คือสามกองแน่ แต่ก่อนจะไปกินจุ่มปลาก็ต้องไปหาเครื่องเคียงต่างๆซะก่อนเพื่อมาต้มปลา และบ่าวผู้ไทยก็เป็นผู้ที่ไปเอาหัวข่าและหัวสิไคร้แล้วก็มาใส่หัวข่าหัวสิไคร้ลงไปในน้ำต้ม ในระหว่างรอท่าน้ำต้มฟดสามกองก็มาล้างผักซึ่งว่าผู้ไทยก็เป็นผู้อาสามาช่วยล้างผักอีกแฮในการกินจุ่มก็ต้องมีผักหลายอย่างมาผสมกันมันจะกินแซ่บเนาะพี่น้องและเมนูนี้สามกองก็ได้ผักกาดขาวแล้วก็ผักกะหล่ำแล้วก็ผักบงสามกองซอยผักกาดขาวแล้วสามกองก็มาซอยกะหล่ำผักที่เกียมมากก็รู้สึกว่าหลายเกินไปพี่น้องเพราะว่ากินแต่บ่าวผู้ไทยกับสามกองส่วนลูกสาวเขาเจ้าจะบ่มักกินผักแต่ถ้ากินบ่หมดสามกองก็จงเฮ็ดเมนูอื่นอีกล้างผักกาดขาวกับกะหล่ำแล้วสามกองกำลังผักบงอีกลืมบอกพี่น้องไปว่าสามกองมีเห็ดเข็มนำเด้อพี่น้องหม้อน้ำฟดแล้วสามกองก็จะใส่เครื่องปรุงหลักๆเป็นสามกองก็จะใส่ขนมปรุงทุกอย่างครบแล้วซีมรสชาติพอดีสามกองก็เอากระดูกปลาหัวปลาลงไปใส่ในหม้อน้ำต้มหัวปลาสุกได้น้ำนัวแล้วสามกองจะมาเปลี่ยนหม้อจากหม้อเตามาเป็นหม้อไฟฟ้า เพื่อเป็นการสะดวกในการจุ่มแต่ละอย่างในระหว่างกะเกียมเคลื่อนย้ายเตาบ่าวผู้ไทยก็แม่นมาแปลงแจ่วซาซิมิซะก่อนเออบ่แม่นแจ่วบาซาบิซะก่อนถ้าในส่วนบ่าวผู้ไทยกินจุ่มปลามื้อใดสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยก็คือแจ่วบาซาบิเนาะเพราะว่าเป็นแจ่วที่บ่าวผู้ไทยมักที่สุดบ่ฮู้ว่าสาวมะกองเว้าชื่อแจ่วถูกหรือบ่พี่น้องกะเกียมทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เอาทุกอย่างลงไปจุ่มได้เลยนอกจากผักแล้วก็มีล้นอีกเด้อพี่น้องซี้นปลาก็งามงามเหมาะแก่การจุ่มการก้อยหลายอดใจรอบ่ได้บ่าวผู้ไทยก็เปิดสากก้อนหมู่เอาปลามาจุ่มแล้วก็จิ้มแจ่วซึนามิของเพิ่นแล้วก็แซ่บแซ่บสุดยอดใบอ่อนเลยเพิ่นว่าแต่ก็ยังกินหลายคำบ่ได้เพราะว่ายังกินฮอดสาวมะกองน้อยอยู่เพราะว่าน้ำต้มยังบ่ทันได้ใส่มักเผ็ดเนาะพี่น้องเพราะว่าต้องได้เฮ็ดให้สาวมะกองน้อยกินซะก่อนเพราะว่าเพิ่นบ่กินเผ็ดเพิ่นกินเผ็ดนำบ่ได้ก็เลยต้องได้ต้มให้ซะเพิ่นซะก่อนเพราะว่าอาหารการกินเพิ่นก็เลือกเลือกเนาะต้องได้ต้มร้อนแล้วก็ต้มเห็ดนำแล้วก็มีปลานำส่วนผักแม่นบ่ใส่เลยเพราะว่าเพิ่นบ่มักสามกองกับบ่าวผู้ไทยก็หิวแฮงก็เลยช่วยกันจุ่มช่วยกันคีบให้ลูกสาวคนละจานบ่ว่าแต่กินจุ่มกินอาหารอื่นอาหารต่างๆก็คือกันสามกองน้อยจะบ่มักกินเผ็ดกินหยังก็อย่าต้องได้แยกมักเผ็ดให้ซุมนางซะก่อนตักออกมาสองจานก็ไม่ให้น้องสาวกินก่อนเพราะว่าเอื้อยยังบ่ทันได้อยากส่วนน้องสาวก็กินเอากินเอาทั้งกินทั้งเบิ่งโทรศัพท์แซ่บบ่ยกโป้ให้พร้อมเป็นตาตีเด้สามกองน้อยนี่เนาะมะกองน้อยกินอิ่มแล้วมะกองใหญ่ก็จัดการต่อซึ่งรสชาติของมะกองใหญ่ก็แม่นต้องมีหมักเผ็ดเป็นหมักเผ็ดจีนหรือว่าหมักเผ็ดเสฉวนซึ่งสามกองจะใส่ประมาณครึ่งนึงความเผ็ดใส่น้อยหลายตามความต้องการหลังจากใส่ลงไปแล้วสามกองสิเอาไม้ถูตีแจ่วให้ละลายคนแจ่วให้เข้ากันน้ำนัวบ่พอหยังก็ตื่มใส่อีกทุกอย่างพอดีแล้วก็เอาผักบงเอากะหล่ำเอาเห็ดเข็มเอาล้นลงไปใส่น้ำจุ่มพอผักยุบลงหน่อยหนึ่งแล้วก็เอาตัวหลักๆตัวเด็ดๆลงไปเลยก็คือซี้นปลาพี่น้องซี้นปลาก็สีสันสวยงามเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บสามกองสิเอาลงไปจุ่มหลายๆบาทเดียวเลยเพื่อสบายในการตักกินโมงนี้บ่มีเวลาจุ่มเป็นตอนแล้วพี่น้องต้องจุ่มหลายๆแล้วก็ตักกินหลายๆบาทเดียวเลยส่วนแจ่วก็สิมีอยู่สองอย่างมีแจ่วบาซาบิและก็แจ่วสุกี้ส่วนหลายสามกองก็กินใส่แจ่วสุกี้ส่วนบ่าวผู้ไทยก็แม่นกินใส่แจ่วบาซาบิเมนูมื้อนี้สมใจอยากถึกใจบ่าวผู้ไทยคักได้โอกาสได้เวลาแล้วก็บ่เว้ายาวพี่น้องพากันซกอย่างใหญ่บ่มีไผคิดอยากคือสามกองเนี่ยบ่มาเด้อแซ่บๆเด้อพี่น้อง